อันนี้ก่อนก่อนอื่นนะคะสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกช่องป้านาถนะคะป้านาถส่งชื่อที่อยู่มาในแอปเขียวนะคะในไลน์ค่ะป้านาถส่งนี้ให้ฟรีไม่ต้องไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะเน้นย้ำห้ามโอนตังแม้แต่บาทเดียวถ้าป้านาถบอกให้โอนตังนั่นแสดงว่าป้านาถตัวปลอมหรือมิจฉาชีพนะคะแจกฟรีค่ะส่งชื่อที่อยู่มานะคะมาดูเหรียญกัน เหรียญครุฑค่ะโอ้ดีจังดีจังเริ่มจากครุฑ ครุฑนี้เลยละกันครุฑบาทหนึ่งเจ็ด ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะเหรียญครุฑเหรียญหนึ่งอ๋อหนึ่งแต่อันนี้จะตลับอ๋อแต่เหรียญเขาเป็นอะไรผิวเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ผิวไม่ปกติ เหรียญครุฑ เหรียญหนึ่งบาทครุฑนะคะด้านหลังที่เป็นครุฑหนึ่งบาทครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะเหรียญนี้นะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเนี่ยค่ะครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ครุฑก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะมีครุฑบาทหนึ่งเจ็ด รับซื้อยี่สิบบาทครุฑ ตรงรับซื้อยี่สิบบาทครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้ค่ะรับซื้อเหรียญละสามสิบบาท ครุฑเฉียงรับซื้อสิบบาทครุฑตรงยี่สิบนะคะก็มีแค่นี้แหละค่ะอะไรใหม่นะคะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบบาท ครุฑ เฉียงรับซื้อสิบบาท ครุฑ ตรงรับซื้อยี่สิบบาทครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อแปดสิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทค่ะนะคะครุฑก็มีอย่างนี้นะคะเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดค่ะเหรียญครุฑบาทพศสองห้าหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกนะคะไม่ต้องผ่านการปลุกเสกแต่ประการใดนะคะด้วยรูปลักษณ์ของเหรียญรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑ วันเดือนปีพศที่ผลิตค่ะบวกกันนะคะทุกสิ่งอย่าง จะความบังเอิญหรือตั้งใจไม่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 สามารถรู้ได้นะคะแต่ออกมาแล้ว ได้ตามหลักการทุกประการค่ะ เหรียญกลมคือธาตุลม น้ำหลอมเหลวโลหะที่มาผลิตเหรียญนะคะก็มีธาตุน้ำแฝงอยู่ แล้วก็มีพศผลิตค่ะบวกกันนะคะ สองกับห้าบวกกันได้เป็นธาตุดินหนึ่งกับเจ็ดบวกกันได้เป็นธาตุไฟเพราะฉะนั้นเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดจึงมีธาตุครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันและรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑกลางปีกบินนะคะแล้ว เหรียญเป็นธาตุ ลมนะคะเหรียญกลมเป็นธาตุลมจึงส่งผลให้พญาครุฑมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งขึ้นค่ะและ ครุฑเหยียดขาตรงพร้อมที่จะโฉบเฉี่ยว ค่ะเนี่ยค่ะพุทธคุณพุทธคุณของของเหรียญครุฑนะคะมีความเชื่อกันเรื่องคงกระพันเรื่องภูตผีปีศาจเรื่องกันคุณไสยเรื่องเมตตามหานิยมนะคะเหรียญเป็นเหรียญที่ได้รับความ ความนิยมสูงสุด เป็นเหรียญที่หลายคนเชื่อเรื่องพุทธคุณนะคะ